ไงฮะ
ก็บอกแฟนหนูเด็กไงหนูก็เลยอยากสวย <laughs> ผู้หญิงมันแก่นะผู้ชายไม่แก่
เอออ๋อได้คือได้แฟนเด็กก็เลยอยากสวยบอกหมอไปอย่างนี้แล้วหมอว่าไงฮะ
บอกคุณหมอจัดให้สวยนะ <laughs> แกก็ขำนะ คุณหมอก็ใจดีนะ
พี่
มันเริ่มแก่ไง
ก่อนทำพี่เป็นอะไร แบบ
ก่อนทำเหรอ
ใช่ทำไม
ก็ช่วงนี้มันพอตื่นนอนมาเหมือนเราแบบ ยังไงอะเหมือนตาคนแก่เนาะ
อ่า
แบบไม่มีความสุขอะ
อืม
แล้วพี่ใช้ครีมแบบดีๆมันก็ช่วยไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ช่วยไม่ได้เลย
ช่วยไม่ได้ ตรงนี้นะตาข้างไหนอะข้างเนี้ย
ครับ
มันมาเยอะนะแล้วก็ช่วงนี้นะมันเริ่มจะมานะ
ต้องแก้มใช่ไหมฮะอืม
อย่า ช่วงโควิดไงร้านพี่ปิดแล้วพี่ก็เลยอยู่บ้าน <laughs> แล้วทีนี้พี่เคยใช้ครีมแพงๆพี่หยุดมาเป็นใช้ราคาถูก
อืม
พอดีคิดไปคิดมาถ้ากลับไปเมืองไทยอาจจะไปทำตา ใต้ตาดีไหมเนี่ยพอดีพี่เห็นคลิป
อ๋อ
เห็นใน YouTube อ่ะ
ครับ
โอ้โหพี่ดูทุกวัน
ดู YouTube ดูทุกวันเลย
ดูทุกวันจนแฟนถามว่าทำไมไม่หลับไม่นอนดูอะไรแล้วพี่ก็ปิดไม่ให้เขาเห็น
ครับ คือแฟนถามเลยดูอะไรดูทั้งวันทั้งคืน
ดูอะไรดูอะไรทั้งคืน
อืม
คือดูทุกคลิปทุกคลิปเลยนะพี่ดู
อ๋อดูทุกคลิปเลย
3 ปีแล้วอ่ะ
แล้วตอนที่อยู่ห้องผ่าตัดล่ะน่ากลัวอย่างที่คิดไหม
ไม่นะ แล้วหลับสบายไปเลย
เป็นไงบ้าง หลับสบาย
ก็ตั้งแต่เมื่อคืนก็กลับไปอู้ ก็ถูกใจอ่ะนะเพราะ
อืม
ว่า มันตกมาอย่างนี้แล้วตาเรามันจะเป็นสระอินะ
ตาพี่ดูเหนื่อยด้วยนะเอาจริงถ้าดูใน
ย่า
ใช่ตาดูเหนื่อย
รูปอะตาดูเหนื่อย
เวลาตื่นเช้ามามันเหมือนแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนาะ
อืม
ใช้ครีมแพงๆก็ช่วยไม่ได้ก็สรุปว่า
ช่วยไม่ได้สักอย่างเลย
ดู YouTube แล้วเจอแล้ว
อ่า
แล้วพี่ก็ไม่ไปดูที่อื่นเลยนะ
<laughs> อ๋อไม่ดูเลย
ไม่ดูเลย
มุ่งธีรพร
หลานน้อยเห็นคุยกันอยู่ทุกเช้าว่าโอม่าสวย
อ๋อ แต่ไม่ให้แฟนเห็น
แฟนยังไม่เห็นอีก
โอ้โห
เพราะว่าขอเงินเข้ามาเนาะ
ฝากคนที่กำลังตัดสินใจเหมือนดูรีวิวพี่มานานๆเนี้ย
อ๋อจินพี่สวยแล้วนะทุกคนที่อยู่เมืองฮัมบวกอ่ะพี่กุ๊กกี้มาแล้ว
อืม
ที่นี่นะคุณหมอใจดีทุกคนใจดี มาทำที่นี่ได้เลยและไม่น่ากลัวมาก ออกมาแล้วสวยถูกใจมาก
อืม